เด้อนี่เด้อค่ะ
นี่นะคะ ก็เช้าๆไทยบ้านนอกนะคะ ก็มากวาดหน้าบ้านลุงนะคะ นี่นะคะ ก็เนาะ จิตอาสาทำตรงไหนก็ได้นะคะ นี่นะคะเช้าๆก็จะมี เอฟ ซี นะคะ
สวัสดีค่ะ
คุณแสงเดือน สวัสดีค่ะ
ถ่ายรูปไปบ่
สวัสดีค่ะ คุณแสงเดือนนะคะ สวัสดีจ้าเข้ามาทักทายกดไลค์ให้แล้ว มามามากินข้าวด้วยกัน แกงส้มได้จ้ะโอ้ยน่าอร่อยน่าอร่อย นะคะ แอดชอบมากเลย แกงส้มนะคะ
มันวาสนาอย่าพ่อลุงพลซื้อหรอกได้หลง
คุณคุณแม่นาม ย่าเมนะคะ ลุงพันธุ์ขยันนะคะ ใช่ค่ะ ลุงพันธุ์ขยันมาก
มีบุญแต่ว่าเดี๋ยวมาบ่าย
นี่
ฝนกะลิ้นห้ามบัดนี่
อืม
ฝนจะตกได้
พากันได้เลขอีกแล้วไปขอยาขอปูเหรอ
อ๋อ นี่นะคะ เอฟ ซี นะคะ มาเก็บเห็ดนะคะ
ยามันให้ละ
เอฟ ซี มาเก็บเห็ดนะคะ
บอค่ะ
เก็บเห็ดอยู่ที่
ได้ไหมคะ
ไปนี่อัน บ้านยังว่า
ไปบ้านหอยหวนนี่ไหมค่ะ
เออบ้าน
โอ้บ้านหอยหวน
อ๋อ จะไปเก็บเห็ดนะคะ บ้านห้วยหวนนะคะ
มันหวานเด้อค่ะแม่เอากล้วยฝากเพิ่นบ่
โอ้ย
ไม่ด่า แม่จ้ากล้วยนะ เอากล้วยบ่ กล้วยบ่ค่ะ เอาอยู่ตัวค่ะ อันนี้หอยอยู่หน้าร้านนะคะไปเอาเลยเพราะว่า เอฟ ซี เขาเหมาหมดแล้ว ไม่ถือเอาไปแม่ไปนั่นนั่นหอยหอยอยู่นั่นค่ะ
เอาไปกิน เอาไปกิน
ค่ะ
เอาไปจ้าเอาไปเลยจ้า
จ้า ระวัง
พูดมาแต่ดอนจานพูน่ะ
เออ
ใกล้กับใครเนี่ยฮะน่ะ
มาตะบ้านดอนจานอำเภออะไรค่ะ
อำเภอดอนจานจ้ะ
อำเภอดอนจานร้อย
ตำบลสาไทยศรี
ร้อยเอ็ดบ่
บ่กาฬสินธุ์เท่านี้จ้ะ
กาฬสินธุ์
อ๋อ
จ้ะ
ก็มาไกลนะเนี่ยมาหาเห็ดกันนะ
มาหาเก็บเห็ด
เนาะ
เอาแล้วได้พอเห็ดจะดอกอยู่
สิพ่อได้จังไหน
พ่อลูกคนนะ ต่อบ้านลุงพลก่อน
ขอหอดบ้านลุงพลก่อน
ค่ะ
อืมนี่นะคะ ไทยบ้านนอกก็กวาดนะคะ
ท่านมาจะเสือนี่ของก็มาหอดเนาะกชุมแล้วก็ต้องกกอก
ค่ะ ค่ะ
พ่อจะหนาลุงพลนำลำนำลำอยู่บ่อยมาทางนี้
ได้เห็นเฮือนเฮาแล้ว
นี่นะคะ ก็เนาะ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี มาแต่เช้าเลยนะคะเนาะ
เห็นแต่เฮือนก็ดีแล้วเนาะ
โอ้ยายรองรำแต่เช้าจ้า
ตอนนี้เราเสร็จภารกิจแล้ว
จ้า
เรามีขยะเด้อมื้อนี้เด้อ
จ้า
เพราะว่าขยะรู้สึกว่าจะหลายแล้วนะ
จ้าจ้า
เดี๋ยวจะมีทั้งพุ่นเนี่ยทั้งที่นำบ้านคุณลุงนะ
ได้ได้เดี๋ยวเราไปช่วยขนกัน
เดี๋ยวยกมาจากของซุ่มนะคะ
ให้บอกนะ กี่โมง
เดี๋ยวผมล้ำผมยังก่อนเดี๋ยวเบิ่งภารกิจหน่อยนึงก่อน
จ้าบอกบอกนะ ทำอะไรต้องบอกนะคะเนาะบอกกันเนาะ เนี่ยนะคะ ก็นัดกันจะเอาขยะไปทิ้งนะคะเนาะก็
โอ้ได้อาหารแล้ว
อันอัน ไทยบ้านนอก เพราะตอนเช้าเก้าโมงเช้ารูทินเส้นมาเด้
เออก็ก็ให้ผ่านเสร็จภารกิจก่อนอาจจะเป็นช่วงบ่าย
เนาะเนาะ จ้าจ้า บอกเด้ออย่าลืมตามซะล่ะ นี่นะคะ ก็ไทยบ้านนอกนัดกันนะคะ นัดกันเพื่อที่จะเอาขยะไปทิ้งนะคะ เนี่ยแอด เป็นหวัดไวไวซะเด้อแอดน่ะภูมิต้านทานไม่มีเลยนะคะถ้าเจอแบบ เม็ดฝนปุ๊บแอดแอดจะรู้สึกว่าจามอ่ะ คือมันเป็นเนาะแบบแอดเป็นโรคภูมิแพ้นะคะภูมิแพ้ มันก็เลยมีอะไรแอดก็จะแบบ จะเร็วมากนะคะ คุณบุญเพ็งสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณค่ะ เนี่ยนะคะก็ เนี่ยนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
กดไลค์ให้แน่กดแชร์ให้นำกดติดตามผมด้วยค่ะเด้อช่องหนูนาหนูนาค่ะ
ทุกท่านนะคะ เอ้ยพอร้องเพลงนี้มันจะติดเหลืองไหม
ใคร
เนี่ย
ไม่ไม่ติดเพราะว่าเราลองเอง
ไม่ติด อืม
กำลังร้องเรียนไม่เปรี้ยวหาย แม่มาต่อยพ่อมาต่อยก็บ่น
เหรอ
อืมแม่มาต่อยบ่นว่าติดเหลืองทุกวันพ่อมาต่อยยิ่งบ่นใหญ่เลยติดแดง
เหรอหายแล้ว
อืม
ไม่ทำไง
ฮะ
ทำไง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคิดค่อยทำ
ก็หนูนามาอยู่กระท่อมสวนยางแล้วก็พักไว้ที่กระท่อมสวนยางก็ได้ อืมอย่างนั้นแหละ
อ๋อถ่ายทำไมมีถ่ายแล้ว
เรื่องฝากกันยกกล้องมาให้ผมหน่อย
เวลาเขาบ่นเขาบ่นน่าเกลียดมากเลยนะ คนผู้ชายน่ะพี่จิมมี่เขายังด่าเลยนะ
ลาไป
พ่อมาต่อยน่ะเวลาเขาด่าน่ะ พี่จิมมี่เขาก็ด่าเขาก็กล้าด่า
อืม
เราจะทำยังไง
หนูนาเอาไปไว้ที่กระท่อมคุยกับคนที่ก่อน
เอาไอ้เปรี้ยวไปไว้ที่กระท่อม
อืม เอาไปไว้ในบ้านข้างที่ก่อนก็ได้
อืม ให้มันอยู่ตรงนั้นก่อนมันร้องก็ช่างหัวมันเนาะ
อืม อืม
เขาไม่เขาไม่ได้เป็นมิตรนะ ที่เราออกคลิปไปน่ะเหมือนเขาเป็นมิตรเฉยๆความจริงแล้วเขาไม่ได้เป็นมิตรกับเปรี้ยวนะ
มาใส่เครื่องไปเลย
อืม พ่อพ่อกับครอบครัวเรามั้งมาต่อยเขาไม่ได้เป็นมิตรแค่ แค่เขาพูดออกสื่อเฉยๆแค่เขาพูดออกสื่อเฉยๆพูดออกสื่อมันดูดีเฉย
เอ่ยชื่อ อย่าอย่าเอ่ยชื่อ
แต่พี่ว่าเขาก็คิดว่าเขาไม่ได้มีนิสัยแบบนั้น ความจริงอะเขาร้องมากเข้าใจเลยแต่ช่างเถอะ
ไม่ต้องไปพูดกับใคร
เดี๋ยวมันได้ยินเราจะหนูอยู่เฉยๆเนาะฟังหูฟังหูทะลุ
เรา อืม
หูซ้ายทะลุหูขวาไปเนาะ
ก็เอาไว้บ้านตัวเองก่อนได้ไหมวันนี้
มันร้อง มันร้องวันนั้นหนูเอามัดมันไว้มันก็ร้องมากเลยร้องหอนหา มันร้องหาหนูนี่แหละถ้าหนูอยู่ด้วยมันก็ไม่ร้อง แต่หนูก็ต้องออกมาทำงานไง แต่ถ้าอยู่นี่ถ้าถ้ามันไม่เห่ามันก็โอเคเห็นไหมน่ะมันยืนดูเราอยู่ หนูเอามันไปไว้สวนยางเมื่อกี้เนี่ย
เหรอ
มันจับเชือกมา
ท้อง
จ้ะ หนูเอาไว้มันเอาไว้มันไว้สวนยางมันจับเชือกมาจ้ะ
เหรอ มองเราอยู่
หนูพาไปเล่นทุ่งนามาแล้วเสือก็พาไปเล่นรอบนึง
เหรอ
เพราะแล้วหนูก็หนูก็ไปไว้สวนยาง
เหรอ
ค่ะมันมันมาเองนะน่ะ มายืนทะเลอยู่ตรงนั้น
เอาไปไว้บ้านพี่สวนยาง บ้านพี่ไอ้ไอ้หลงอ่ะมันไม่มา ไอ้หลงมันไปหาอยู่
เอา
อืม
ได้ยินกลิ่นกัน
อืม
อยากเล่นด้วยกันไง
ใช่
ก็บอกแล้วผมไม่ได้ปิดนี้
มันช่วยดังมันเข้าในคลิป
ปิดมันปิดอยู่
นี่ไง นี่
คุณ ยุพานันท์สวัสดีน้องหนูนาสวัสดีค่ะคุณชัตเตอร์สวัสดีรอบสองครับขอบคุณค่ะที่แวะเข้ามารอบสองนะคะขอบคุณค่ะคุณกนกพรแก้วมาเอาเสียงบ่เปิด
นี่นะคะก็ไทยบ้านนอกนะคะก็พยายามนะคะก็ทำ
สวัสดีค่ะคุณชัตเตอร์ชาแนลค่ะสวัสดีรอบสองครับ
เก็บขยะไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะถึงเวลาก็จะเอาไปทิ้งนะคะ
ชัตเตอร์สวัสดีค่ะ เช่นกันนะคะ คุณยุพนันท์นะคะสวัสดีค่ะน้องหนูนาสวัสดีค่ะคุณยุพนันท์ค่ะคุณกนกพรแก้วมาสาธุสาธุขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากนะคะทุกท่านนะคะที่แวะเข้ามาทักทายมานะคะ ขอบคุณที่รับชมด้วยกันนะคะ กดไลค์กดแชร์
นี่นะคะ เดี๋ยวก็จะมีการรำนะคะ โทรศัพท์โดนน้ำไม่เป็นไรบอกฝนลง ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
โออยู่เด้
โอ้เนาะ
หมู่บ้านก็โอ
ครับผมครับผม
หมู่บ้านไปไฟมีปัญหาอยู่ขอนมือเลยล่ะ
โอ้ครับผม
มาบายสินะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
มาบาย
ครับผมครับผม
นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ